ชายามบ่าย ขนมก็มา ได้ขนมไข่หงส์มาค่ะ จริงๆอะซื้อกินแล้ว อร่อยมากก็เลย <laughs> ซื้อกลับบ้านมาถ่ายวิดีโอ <laughs> เอามาดูกันเนาะ เอ้ยบางที่อาจจะหากินยากเนาะแต่ ถ้าคนออกข้างนอกมันก็จะมี สิทธิ์ออกไปเจอ อร่อยอ่ะ มันไม่แข็งโป๊กมากไง นะ เนี่ย ไส้เขามีพริกไทยมีถั่ว หน้าตาดีมากเลย อร่อยอ่ะ นะ กัดกินเลย กัดกินเลย อร่อย หอมมาก มาดูกันเพลินๆเนาะ ปาริดาเคยทำขายนะ ตอนที่อยู่ต่างจังหวัด แต่ทุกวันนี้คนอาจจะทำน้อย เพราะว่า น้ำมันทอดมันแพง แป้งก็แพง ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม เดี๋ยวรอสักครู่ถึงจะดื่มได้ชา ขนมไทยๆเราเนาะ ไข่หงส์ มันจะมีอีกแบบ ที่มีเม็ดงา แต่วันนี้เขาขายแบบนี้อย่างเดียว ก็เลยเอามาแค่นี้ กินดูนะ ขอบคุณมากๆ Thanks so much. See you next video. Bye bye.